นี่นะครับ สวยงาม ผมว่าพักเท้าสวยกว่า อี สิบ อีกนะเนี่ย
Every day that I wake up, I wake up in a nightmare. Every day that I wake up, I can never see quite clear.
ครับก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับจารย์เซิงซิ่งนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา นี่เลยครับ สั่งของมาจาก Shopee นะครับ ผมเป็นพักเท้า MSX นี่นะครับ สั่งมามันก็เป็นคู่อย่างนี้เลยนะครับ ร้อยกว่าบาทครับ วันนี้ เราจะเปลี่ยนนี่ ดูหน้าตาพักเท้าเดิม มันไม่สวยครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้ไปซื้อนี่ อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ เป็น เทียมพอใช้ได้ครับ งานก็ สวยดีครับ นี่เราก็ใส่แทนของเดิมเราได้เลยนะครับ หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้ <coughs> ก่อนอื่นนะครับ เราก็ถอดตัวนี้ออกมาก่อนนี่ นี่นะครับ มันจะขวางไอ้ตรงใส่สลักของเรานะครับ หรือสำหรับใครที่ใส่ได้ก็ไม่ต้องถอดก็ได้ครับ ใส่ไปเลย ถอดเสร็จแล้วเราก็ ถอดพักเท้าออกมา อันนี้ใส่ได้ทั้ง KR แล้วก็เซอร์ เซอร์นี่ผมเห็นพี่คนหนึ่งนะครับ ใน YouTube เนี่ย เนี่ยนะครับ เขาต้องเจียตรงนี้ออกด้วยนะครับ เจียออกไปนิดนึง ไปดูคลิปพี่เขาได้นะครับ พิมพ์ไปแปลง พักเท้ายังไม่ได้ใส่ KR เดี๋ยวก็เจอเองครับ แต่ของเรานี่เป็นพักเท้า KR เลยนะครับ ของพี่แกมัน เขาใส่พักเท้าเซอร์นะ ที่ผมดู เนี่ย เสร็จแล้วเราก็เอาพักเท้าเสียบเข้าไปอย่างนี้เลย ก็จะใส่ได้แบบพอดีเลยนะครับ สลัก ใส่ไป ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ แหวนที่เขาแถมมาให้ก็ ลองลงไป ใส่สลักตัวนี้ด้วยนะครับ ที่เขาแถมมาให้ ก็ใส่ลงไปด้านล่างตรงนี้เลย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ มันมีสปริงตัวนี้ด้วยนะครับ มันจะมีพักเท้า เอ่อ อี สิบ หรือเปล่าครับ ที่มันมีรูตรงเนี้ย เออ เวลา เวลาพักเท้ามันอันนี้ไปมันก็จะเด้งกลับมาแต่ อันนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ให้มันปล่อยๆอย่างนี้ก็ได้ ผมก็จะไม่ใส่สปริงนะ ของผมมันไม่มีรูอะ โอเค เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ใส่สปริงลงไปนะครับ ก็เบรกได้ปกตินะครับ ตรงเหยียบก็ โอเค ส่วนคันสตาร์ทนะครับ ต้องมีคำถามแน่ๆว่ามันติดโดนปลายหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ กดลงไปปึ๊บ เฉียดเฉียดนะครับ นี่ไม่โดนนะครับ นี่อยู่ประมาณนี้ อันนี้มันเป็นคันสตาร์ทเทียมนะครับ เวลาสตาร์ทลงไปไอ้ ตรงนี้มันจะอ้าหน่อยหนึ่งนะ เนี่ย แต่ค่าของแท้มันจะไม่อ้าเลยนะ พอดีผมทำของแท้หักนะ ผมเลยซื้อของเทียมมาใช้ไปก่อน เนี่ย ของแท้มันจะไม่ เนี่ย ถ้าของเทียมมันอาจจะชนนะ ชนปลายนิดนึง เนี่ย ส่วนของแท้มันจะอยู่ประมาณนี้เลย เนี่ย ไอ้ตรงนี้มันจะชิดเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย มันจะไม่โดนเลยครับ พอดีเลย ไม่ต้องมีการเจีย มีการอะไรทั้งสิ้นนะครับ ใส่ไปได้อย่างนี้เลย นี่ อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ใส่ง่ายหน่อยครับ เพราะว่ามันไม่มีเบรก ไม่มีอะไรยุ่งยาก นี่ ง่ายๆ พับได้ปกติ งอได้ สวยๆ เนียนๆ ไหนลองขึ้นคล่อมให้ดูหน่อยครับ ลองเหยียบเบรกดูครับ โอเคครับผม ก็เท่ๆอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค ออกได้แล้ว นี่นะครับ สวยงาม ผมว่าพักเท้าสวยกว่า อี สิบ อีกนะเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอเคสำหรับใครที่อยากให้มันแบบ
มันยอดมาก
มีดันกลับมาคืนอย่างนี้นะครับ เนี่ย เวลาเรา ยกขึ้นมันจะดันกลับมาคืน เราก็ เจาะรูเอาสว่านมาเจาะนะ รูเล็กๆตรงเนี้ย น่าจะได้อยู่แหละ เจาะลงไปมันก็ใส่สปริงได้นะครับ พอใส่สปริงได้มันก็จะ เด้งๆกลับมาคืนนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม